แรงบันดาลใจพลังไร้ขีดจำกัด Motivation Thailand
การประยุกต์ใช้เฉพาะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในสาขาที่เกี่ยวข้อง ความสามารถทางดนตรีมันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทางด้านดนตรี ความสามารถเฉพาะทางด้านกีฬามันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในการกีฬา การใช้ไหวพริบทางการเงินนำพาเราไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน การที่เราใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ดึงดูดพลังแห่งความสำเร็จทางด้านการเงิน มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จทางด้านการเงิน มีบางสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่าที่มันกระตุ้นชี้นำปัญญาเหล่านี้ นั่นก็คือปัจจัยพื้นฐานที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงของความสำเร็จ นั่นคือเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้นะครับ การพิจารณาเปรียบเทียบทำให้เราเข้าใจเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เช่นเดียวกับปัญญาที่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการใช้กฎแรงดึงดูด บุคคลที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ จะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจากตัวของตัวเราเอง ฉะนั้นคนที่มีค่าที่สุดนั้นก็คือตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นเราต้องสร้างมูลค่าของเรา จำไว้นะครับทุกคน พลังแห่งความมั่งคั่งมันอยู่ในตัวเรา อยู่ภายในตัวเราในแต่ละคน มันอยู่ในตัวคุณนะครับ คุณมีความสามารถนะครับในการใช้ปัญญาของคุณนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ ใช้สิ่งเหล่านั้นนะครับ พลังแห่งความมั่งคั่งในตัวคุณนะครับ สร้างมันเป็น vibration นะครับ อยู่ในเวลาที่เหมาะสมสถานที่เหมาะสม ในทางที่ถูกต้องพลังภายในเรานะครับ มันจะช่วยให้เราเป็นนะครับ สามารถใช้ปัญญาของเราได้อย่างกลมกลืน และนี่เป็นสาเหตุที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง อะไรคือพลังภายในตัวบุคคล อะไรคือพลังในตัวเรา และเมื่อเรารู้ถึงพลังภายในตัวเรานะครับ เป็นการตระหนักรู้อย่างมีสติ ในพลังความสามารถของเราในความปรารถนาของเรานะครับ นั่นก็คือความทะเยอทะยานของตัวเราเอง การตระหนักรู้ในเรื่องการที่เราเป็นคนที่มั่งคั่ง การที่เรารู้ต้นกำเนิดของเราว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นคนที่ร่ำรวยนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกจำกัดหรือว่าเฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้น หรือคนที่ร่ำรวยเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นสิทธินี้มันเป็นสิทธิโดยกำเนิดของตัวเรา สิ่งนี้เมื่อเราเข้าใจถึงตัวนี้แล้วนะครับ มันสามารถดึงเอาศักยภาพภายในตัวตนของเราออกมา การกระทำของเรานะครับ มันจะสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา และเราสามารถใช้ประโยชน์นะครับ ในความสามารถที่มี นั่นก็คือซอสจากแหล่งกำเนิดของตัวเรานะครับ ไปยังต้นกำเนิดของเราเพื่อให้เราสามารถใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด เมื่อคุณมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อตัวคุณนะครับมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตัวของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งในตัวตนของเรานะครับ passion ความหลงใหลของเรา หรือสิ่งที่เป็นความปรารถนาของเรานะครับ เราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความชัดเจน เมื่อคุณมีสิ่งนี้ และคุณจะมีเป้าหมาย และคุณจะตระหนักรู้นะครับว่าการตระหนักรู้ในตนเองนะครับช่วยให้เราเป็นคนที่สามารถ ระบุความสามารถและความสนใจที่เราถนัดและมันจะสอดคล้อง ในการดำเนินชีวิตมันหมายถึงพลังภายในตัวเรานะครับ ในการตระหนักรู้ในตนเองนะครับทำหน้าที่ เปรียบเสมือนนะครับเป็นตัวกระตุ้นความสำเร็จของเรา สิ่งนี้นะครับคุณต้องปลูกฝังความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในตัวของคุณเองนะครับ และเราจะสามารถปลดล็อกพลังศักยภาพของตัวเราเอง และเราสามารถควบคุมความสามารถของตัวเราเอง และเราจะสามารถดำเนินบนเส้นทาง ที่มันสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของตัวคุณ และมันเป็นการเดินทางเป็นการค้นพบตัวเราเองนะครับทุกคน การเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเป็นการปูทางเราไปสู่ การบรรลุและการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อเราจะสามารถทำอะไรครับ นั่นก็คือสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายและบรรลุผลความสำเร็จของเรา และใช้ความพยายามเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ความสำเร็จนะครับไม่ได้ถูกกำหนดโดยความสามารถเฉพาะด้านเท่านั้นนะครับทุกคน แต่มันขึ้นอยู่กับการตระหนักรู้ คุณต้องตระหนักรู้ในตัวตนของคุณนะครับ เมื่อคุณตระหนักรู้ในตัวตนศักยภาพของคุณแล้วนะครับ คุณจะสามารถใช้ความสามารถของคุณโดยธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังธรรมชาติของคุณ ใช้มันอย่างมีสติ การตระหนักรู้ในตนเองนะทำให้เราสามารถปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริง และนำเราไปสู่เส้นทางที่ ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่าจะไม่เหมือนใครที่จะไปสู่ความสำเร็จได้เหมือนกับตัวคุณ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจถึงพลังแห่งปัญญาที่มันอยู่ในตัวเรานะครับ มันจะเป็นเครื่องมือนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและการประยุกต์ใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้องกับงานของเราธุรกิจของเรานะครับ คุณจะประสบความสำเร็จ และคุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณรู้ไหมครับว่า คนส่วนน้อยนะครับ ที่จะประสบความสำเร็จ เพราะเขาใช้ปัญญา น้อย แต่คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับ มีปัญญา ที่เขาสามารถดึงเอาพลังเหล่านั้น บางครั้งนะครับเราไม่สามารถที่จะดึงเอาพลังปัญญาของเราออกมาใช้ ฉะนั้นเราล้มเหลวเพราะเราใช้มันไม่สำเร็จ ซึ่งมันหมายถึงจิตใต้สำนึกของเรานะครับ พลังสติคือสิ่งที่คุณรู้สึกเมื่อคุณ สามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นะครับ คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำอย่างไร และอะไรก็ตามนะครับคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับ คุณจะรู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จ และคุณจะวางความสำเร็จไว้ในกับมือของคุณอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณสามารถทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ คุณจะรู้ว่าวิธีที่จะทำมัน และเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คุณจะล้มเหลว สิ่งใดก็ตามที่คุณคิดบ่อยๆ สิ่งใดก็ตามที่คุณทำมันซ้ำบ่อยๆ ทุกๆวัน มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณคิดในเวลาต่อมา ฉะนั้นทุกอย่างที่คุณคิด คุณต้องคิดมัน และคุณต้องให้มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ คิดทุกๆเวลา ตื่นขึ้นมาคุณก็คิดถึงเรื่องนั้น คิดถึงเรื่องเงิน คิดถึงเรื่องความมั่งคั่งในชีวิตของคุณ ให้มันแทรกซึมเข้าไปทั่วร่างกายของคุณนะครับ เหมือนกับน้ำที่มันกำลังซึมผ่านฟองน้ำ ลองนึกภาพแบบนี้ดูนะครับ น้ำที่มันกำลังไหลซึมผ่านฟองน้ำนะครับ ที่มันเข้ามาสู่ร่างกายของเราแทรกซึมเข้าไปทุกๆความคิดของเรา จิตใต้สำนึกของคุณนะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ ในไม่ช้านะครับ คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเป็น คุณจะกลายเป็นในสิ่งที่คุณคิด ในไม่ช้านะครับ คุณจะสามารถรับรู้ถึงสิ่งนั้น แล้วคุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณพูดว่าคุณประสบความสำเร็จทุกๆวัน และคุณก็จะกลายเป็นสิ่งที่คุณพูดเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับทุกคน และทุกสิ่งก็เป็นไปได้สำหรับคุณ ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการจะทำมันให้มันสำเร็จ คุณต้องเต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งความสำเร็จ และนี่คือความจริงง่ายๆ การตระหนักรู้มันเป็นความจริงแบบนี้แหละ แต่ถ้าคุณปักธงนะครับว่ามันไม่จริงหรอก มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรอก เพราะความคิดแบบนี้มันจึงทำให้คุณล้มเหลว และเมื่อใดก็ตามที่คุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นสำหรับฉัน มันจะเกิดขึ้นสำหรับฉัน คุณคิดถึงความสำเร็จแล้ว ความสำเร็จเหล่านั้นนะครับ มันจะเกิดขึ้น การทำซ้ำๆและการทำซ้ำๆนะครับ กับความคิดของเรา มันจะเกิดการอิ่มตัวด้วยความรู้ที่คุณสามารถทำได้ในสิ่งที่คุณต้องการ และสิ่งที่คุณสามารถทำได้ และคุณจะสามารถ คุณรู้ไหมครับว่าคนอื่นมีความสามารถในการทำสิ่งที่อาจจะบอกว่าได้มากกว่าคุณ แต่พวกเขาไม่เคยใช้มัน พวกเขาไม่เคยใช้พลังเหล่านั้น ฉะนั้นสิ่งนี้อยู่ในพลังอำนาจของตัวคุณที่คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณ และคุณจะได้มันมากกว่าที่คุณเคยคิดเอาไว้อีก ทุกคนครับ การฝึกฝนคำแนะนำเหล่านี้นะครับ เป็นระยะเวลาติดต่อกันมันต้องใช้ความเพียรความพยายามของตัวคุณ และคุณจะเริ่มรู้ว่ามีสิ่งที่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ มันอยู่ในตัวคุณ จากนั้นคุณจะพร้อมสำหรับส่วนที่มันอาจจะเป็นเรื่องถัดไป และเป็นวิธีการดำเนินการของคุณทำตามแผนของคุณ ลงมือทำตามเป้าหมายของคุณ และขอให้ทุกคนนะครับจำไว้นะครับว่าสิ่งที่คุณควรสร้างความประทับใจให้กับตัวคุณเองนั่นก็คือสร้างให้มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ ด้วยความรู้ที่คุณสามารถทำมันได้ ทุกๆคนครับ เมื่อสติสัมปชัญญะของคุณและจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นด้วยศรัทธาว่าคุณสามารถทำได้ ในสิ่งที่คุณต้องการ คำถามต่อไปนั้นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือวิธีการ และคุณจะรู้ว่าคุณทำได้ ถ้าคุณดำเนินการ ไปในทางที่ ถูกต้องด้วยทำในสิ่งที่มันถูกต้อง และวิธีไหนคือวิธีที่มันถูกต้อง ถ้าคุณทำแบบนี้นะครับ รับรองว่าคุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ และคุณต้องใช้สิ่งที่คุณมีอยู่อย่างสร้างสรรค์ ใช้ในสิ่งที่คุณมีนะครับอย่างสร้างสรรค์ คุณไม่สามารถใช้สิ่งที่คุณไม่มี ดังนั้น ปัญหาของคุณมันก็คือการใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดได้อย่างไร นั่นก็คือ สิ่งที่คุณต้องทำมัน อย่าไปเสียเวลากับการพิจารณานะครับว่าคุณต้องใช้ของบางอย่าง ฉะนั้นถ้าคุณมีนะครับ คิดง่ายๆเลยนะครับทุกคน การใช้ของที่มันมีอยู่แล้วนะครับ และที่มันแน่นอนว่าคุณจะก้าวหน้าเร็วขึ้นนะครับ กับการใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งในความเป็นจริงนะครับ นั่นก็คือเราสามารถบรรลุสิ่งที่คุณต้องการ มันจะขึ้นอยู่ความสมบูรณ์แบบที่คุณใช้สิ่งที่คุณมี หลายคนหยุดนิ่งนะครับ พบว่าบางสิ่งบางอย่างกำลังมาถึงช้า มันมาช้ามาก เพราะพวกเขาใช้ประโยชน์จากวิธีการเป็นไงครับ ใช้อำนาจและโอกาสที่มีอยู่เพียงบางส่วนเท่านั้นเอง เปรียบเทียบเหมือนมีไข่ในตู้เย็นของคุณนะครับ แต่ว่าคุณก็มีความรู้สึกว่าคุณอยากได้เนื้อหมูเนื้อไก่ คุณก็ไม่ยอมทำสิ่งเหล่านั้นสักที ฉะนั้นจงใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ จากสิ่งที่คุณมี ผมอยากให้เราลองจินตนาการภาพดูนะครับ มันมีเรื่องของกระบวนการวิวัฒนาการของกระรอกนะครับ คุณเคยเห็นกระรอกไหมครับ หรือรู้จักกระรอกไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่ากระรอกพัฒนาการพลังแห่งการกระโดดของมันนะครับ พลังแห่งการกระโดดสุดความสามารถของมัน มันใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการกระโดดของกระรอกนะครับ ฉะนั้นคุณเห็นกระรอกไหมครับ ความก้าวหน้าของมันในการทำให้กระรอกสามารถที่จะบินได้ คุณฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ กระรอกบินได้นะครับ คุณรู้ไหมครับ เวลากระรอกมันบินนะครับ มันจะรวมขาของมันไว้นะครับ ในลักษณะเหมือนกับกำลังสร้างร่มชูชีพให้กับตัวของมัน และกระรอกสามารถบินได้ไกลกว่าการกระโดดธรรมดา ด้วยการกระโดดร่มชูชีพของมันเหมือนกับสิ่งที่กำลัง กางร่มออก และกระรอกบินทำให้เหมือนกับค้างคาวที่มีปีกและสามารถบินได้ เพราะมันฝึกเพราะมันวิวัฒนาการ การบินอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเป็นไงครับนกที่มีปีกขนนก เกิดมันเป็นธรรมชาติเลยเกิดการเปลี่ยนแปลง และทำให้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นและหลักการนี้นะครับในการพัฒนาตัวของคุณเองนะครับทุกคนคุณสามารถเลื่อนตำแหน่งได้มากกว่าตำแหน่งปัจจุบันของคุณ และคุณต้องทำทุกอย่างเพื่อที่คุณทำได้ในตอนนี้นะครับให้มันเกิดความสมบูรณ์แบบ และเป็นกฎว่าด้วยการทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่คุณสามารถทำได้ ในตอนนี้ และคุณจะสามารถทำสิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างต่อไป การทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมบูรณ์แบบอยู่เสมอนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามัน สามารถทำให้มันใหญ่ขึ้น และมันจะพัฒนาขึ้น และหลักการนี้นะครับมันมีอยู่แล้วในธรรมชาติของชีวิตของเราว่า มนุษย์ชีวิตของเรานะครับ จะก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ทุกคนนะครับจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมบูรณ์แบบ โดยการได้รับโอกาสในการเริ่มทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าทันที และเมื่อคุณรู้ทำบางสิ่งบางอย่างได้มันเป็นกฎสากลเป็นกฎธรรมดาเป็นกฎทั่วไปของชีวิตและสิ่งนี้มันก็ พัฒนาวิวัฒนาการไปเรื่อยๆไม่มี วันสิ้นสุด ขั้นแรกนะครับทุกคนทำทุกอย่างที่คุณทำได้ในตอนนี้เพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ ในตอนแรกมันไม่สมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่าทำให้มันสมบูรณ์แบบทำให้มันสมบูรณ์แบบต่อไปจนกว่า การทำนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องง่าย จนคุณมีกำลังเหลือเฟือที่จะทำสิ่งอื่นๆหลังจากทำมัน จากนั้นด้วยพลังส่วนเกินนี้นะครับทุกคน คุณจะได้รับงานของสิ่งที่มันสูงขึ้น และสิ่งนี้มันจะขยาย และมันจะดึงดูดกับสิ่งแวดล้อม ในการ ดำเนินชีวิตของคุณธุรกิจของคุณ การใช้ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวคุณ คุณต้องเริ่มต้นด้วยจุดที่ต่ำสุด แล้วพัฒนาปัญญาเหล่านั้นให้ถึงที่สุด ปลูกฝังจิตใต้สำนึกของคุณ พลังเพื่อให้คุณสามารถนำความสามารถของคุณไปใช้ใน ความสำเร็จ อย่ารอการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนอย่ารอให้มันเกิดขึ้นเอง ฉะนั้นสิ่งนี้นะครับมันจะไม่มา มันจะไม่ถูกดึงดูด ฉะนั้นวิธีเดียวที่เป็นสิ่งที่มันดีกว่านั่นก็คือคุณต้องพัฒนามัน เปรียบเทียบในชีวิตของเรานะครับหากเราต้องการขยายธุรกิจของคุณนะครับโปรดจำไว้นะครับว่าคุณสามารถทำได้โดยการทำธุรกิจที่คุณมีอยู่แล้ว ในลักษณะทำให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด และเมื่อคุณใส่ชีวิตให้กับ ธุรกิจของคุณอย่างเพียงพอจนเกินพอดีแล้วครับจนมันอิ่มตัวส่วนเกินเหล่านั้นมันจะทำให้ธุรกิจของคุณ มีเพิ่มมากขึ้น นอกจากธุรกิจที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้และคุณจะมีธุรกิจอื่น อย่ายื่นมือออกไปนะครับจนกว่าคุณจะมีชีวิตเป็นอย่างครับที่มันเหลือเฟือ หลังจากทำทุกอย่างที่คุณต้องทำให้มันได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว การมีงานหรือการทำธุรกิจมากขึ้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย มากกว่าการใช้ชีวิตที่คุณต้องทำอย่างสมบูรณ์แบบ หากเป็นกรณีนี้นะครับทุกคน ให้เพิ่มพลังชีวิตของคุณก่อน และโปรดจำไว้นะครับผมให้เคล็ดลับใน EP นี้นะนั่นก็คือ ความสมบูรณ์แบบที่คุณทำ สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้คือการขยายสายงานของคุณและทำให้คุณได้สัมผัสกับ สภาพแวดล้อมที่มันใหญ่ขึ้น จำไว้นะครับทุกคนแรงจูงใจมันจะทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการมันคือชีวิต และสิ่งที่คุณต้องการให้เราวิเคราะห์ครั้งล่าสุดนะครับ มันเป็นเพียงโอกาสที่จะมีชีวิตมากขึ้นเท่านั้น และด้วยเหตุนี้นะครับคุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณต้องการผ่านการดำเนินการ ตามกฎที่มันถูกดำเนินไว้ ซึ่งทุกชีวิตจะก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง การแสดงออกที่มันเป็นยังไงครับสมบูรณ์ยิ่งขึ้น กฎนั้นเมื่อใดก็ตามนะที่สิ่งมีชีวิตมากเกินกว่าที่เราสามารถแสดงออกได้โดยการทำงาน อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งมีชีวิตนะครับมันจะยกระดับให้มันสูงขึ้น ทุกคนครับสำหรับ EP นี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนนะครับที่จะนำหลักการนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดจงใช้ในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วสร้างสรรค์มันให้เกิดเป็นประโยชน์สูงสุด จงทำให้มันสมบูรณ์แบบ ทำในปัจจุบันของคุณชีวิตของคุณอยู่เพื่ออนาคตของคุณสมมติว่าคุณมีความปรารถนาของคุณคือการมีห้างสรรพสินค้าหรือว่ามีธุรกิจของคุณ และคุณมีต้นทุนเพียงพอที่จะเริ่มต้นเพียงแค่เล็กน้อยมีเงินเพียงแค่ไม่กี่พันบาท อย่าพยายามเริ่มที่จะสร้างห้างสรรพสินค้าด้วยราคาหลักล้าน เพราะคุณมีเงินเพียงแค่ 1,000 บาท แต่ให้เริ่มต้นด้วยการทำอะไรครับ สร้างโรงทานของคุณ ให้สร้างศรัทธาของคุณสร้างความเชื่อมั่นของคุณ ให้มันมีหลักล้าน ให้มันเต็มเปี่ยมด้วย การพัฒนาความสามารถของคุณ สิ่งเหล่านี้นั่นคือปัญญาของคุณ ดึงดูดปัญญาของคุณจากกฎแห่งจักรวาล และคุณจะสามารถพัฒนาให้เป็นห้างสรรพสินค้าของคุณธุรกิจของคุณ ด้วยเริ่มต้นเพียงแค่เงินหลักพัน และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของห้างสรรพสินค้าของคุณนะครับทุกคนธุรกิจของคุณและทำมันให้เติบโต อย่าเริ่มต้นด้วยหลักล้าน เพราะนั่นไม่เพียงพอ ฉะนั้นเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมี จากสิ่งที่มันเพียงน้อยนิดแล้วขยายมันออกไป ทำให้มันสมบูรณ์แล้วมันจะขยายออกไปเอง และคุณจะสามารถรับธุรกิจมากขึ้น โดยใช้ธุรกิจที่คุณมีอยู่ในขณะนี้อย่างสร้างสรรค์ และใช้ทุกสิ่งที่คุณมีเหล่านี้นะครับ ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ในการดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จในด้านอื่นๆ โดยใช้สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วอย่างสร้างสรรค์และทำมันให้สมบูรณ์แบบ และทั้งหมดนี้โดยผมช่อง Motiversity Thailand แล้วเราจะเจอกันใน EP ต่อไป สำหรับ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองและการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดความมั่งคั่ง เข้ามาสู่ชีวิตของเราและเป็นการปลุกพลังให้แก่ตัวคุณที่จะมีพลังแห่งความมุ่งมั่นและพลังแห่งความสำเร็จ ทุกสิ่งต้องมีคนชี้นำทาง หากเราทำเองเราค่อนข้างที่จะยากในการที่จะประสบความสำเร็จ อย่าลืมเข้ามาฟัง อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนของคุณ ยิ่งให้ยิ่งได้รับและยิ่งได้รับการเติมเต็มมากขึ้น นั่นคือกฎของจักรวาล สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ